วิ่งไล่จับแคน
วิ่งไล่จับแคน
เออกดเลย
ของเขายังไม่มาเลย
ของเขามาแล้วแต่ว่าน็อตมันยังนั้น
กำลังเตรียมนั้นอยู่อะ ของเขาเพิ่งจะมา
นี่คือการวักกันนะ
โอ้มันมาแล้ว
หลุดอ่ะ
ไม่ให้เข้าง่ายๆหรอกไม่ให้เข้าง่ายๆหรอก ไม่ให้เข้าง่ายๆหรอก
หลุดแล้วอ่ะ
หลุดอะไร
นี่มาสิแพ้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลุดอ่ะ เขาหลุดอ่ะ
ขอหลุดขอหลุด
หลุดจาก ห้อง เหรอ เอ้ยหลุดจากเกมเหรอ
หลุดจากห้อง
เย้ เราได้ชัยชนะมาแล้วหนึ่งอัน
เย้
All right, let's move out.
แต่ต้องไปหาถัง เร็วเราไปหาถัง
บัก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 
จะกินน้ำ จากถัง ใช่เหรอ ห้ามต่อยนะ ห้าม
เข้ามาแต่ยังไม่ได้เล่น
เฮ้ย อย่าไป
เบิร์ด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 
บุ้มเราได้ชัยชนะมาแล้วสองครั้ง
ใช่
Okay, let's go.
เฮ้ยเล่นเล่นช้าๆหน่อยครับ เล่นแป๊บเดียวนะครับเฮ้ยเล่นนานๆหน่อยเล่นนานๆ
ตรงไหนอะตรงไหน
จะได้หนุกๆครับ
ตั้งไหนตั้งไหน
จะได้หนุก
อุ้ย
บักจังงังครับ
นี่ครับนี่ก็คือการ
บักจังงังบักจังงัง
ร้องไม่เป็นนะครับ
คนบักไม่เป็นเลย ไอ้กาก
โอ้ยโอ้ย
บายบักก็ไม่เป็น
ผมไม่รู้ดิครับ ก้อนหนีไปลงถัง
ถังที่ไหนอะ
ตรงไหนก็ได้
แล้วกูรู้คนเดียว แม่มาเด้มาเด้
หรือไม่ก็ล่อให้มันโดนรถชนก็ได้ เอาไม่โดนว่ะเราได้การแพ้มาแล้วหนึ่งครั้งแล้ว เล่นให้มันนานๆเลยครับอย่าเพิ่งตายสิครับ
Okay, let's go.
ไม่ใช่คนจีน
แค่อยู่นิ่งๆอย่างเดียว พี่ โอเคอ่ะ
โดนไปดิ
โอเคป่ะ
ผมกระผมมาฮะ
เฮ้ยมันมีทริคใหม่แล้วอ่ะไอ้นั่นมันมีทริคอ่ะ มันจะมา
เอากลัวระเบิดพันเนี่ย อ้าวเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยใครฟันหัววะ
กูเอง กูรู้เองกูรู้เอง ดีแล้ว เฮีย รถมาแล้ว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  รถไฟชนนะครับ
เย
ทีมกูชนะทีมกูชนะ
้
All right, let's move out.
เองชื่อคลิปว่าอะไรเหรอ
ไล่จับกากเกียน คลิปไล่จับกากเกียน
โดดไปดิ เร็ว
Headshot.
เร็วดิ
อะไรคนไทยบินได้เหรอครับ คนไทยบินได้เหรอครับ เฮ้ยอย่าแตะอย่าฟันมัน ไม่ใช่หาถังหาถัง นั่นแหละตามมัน
คนจับมันกากว่ะ
ตายเลยไม่กลางอ่ะ คนโง่อ่ะ
เออ
Okay, let's go.
1-4 อ่ะ
เฮ้ยเราไปอยู่ที่รถ
เราไปอยู่ที่รถแล้วเราก็หลอกล่อมันให้ถูกรถชน
ไปเร็วเร็วเร็ว
เอ็งบอกมันทำไมอ่ะ
ไอเบสไปบักนี่เบสบัก ให้รถชนผ่านอ่ะ ทำไงอ่ะ บักโชว์ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบร่แบร่แบร่เราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เฮ้ยไปเลย
นี่คือการคายอยู่ข้างบนรถไฟ
อุ้ย โดนใช่ไหมโดนสองที
ตายเลย เกิดทีเดียว
มาดิเย้ ต้องไม่ตรงจุด
Chain Slugger.
อ้าวเฮีย no ทำไมเราไม่เป็นไรวะ
ไอ้ที่ไอ้แคนอ่ะมันชอบไปอ่ะไอ้แคนชอบไปอ่ะรู้เปล่าทางไหน ที่เอ้า
Chain Slugger.
แคนโง่อ่ะ โง่ลงไปไม่ดูเลยอ่ะ
ไม่เสียงดัง ว่ะ
Okay, let's go.
ไม่เสียงดังว่ะ ก็พูดดัง
วิ่งไม่ทัน
เอาตายมาดูดิ ว้ากูอยู่นี่นี่ถามมันไม่มีใครมาไล่ตีเลย
เย้เราได้รับชัยชนะอีกแล้วครับ
Okay, let's go.
Go go
ไอแคนไม่ไอแคนมัน
ไปที่เดิมไปที่เดิม ไปจุดนัดพบเราจะไปเที่ยวกรุงเทพกัน
อ้าวเฮียก็สองทีระเบิดเลย
คงมีใครตีไปหนึ่งทีมั้ง
ใครไม่ตี
ไม่มีอ่ะ ไม่มีคนตีไปเลย
เฮ้ยได้ไง ไอ้น้อง
โอนัทไอกูนัทไอกูนัท เอ้ยเดี๋ยวโดดลองโดดบักขึ้นไปบนหลังคารถนี้ได้ป่ะ
ไม่ได้ รถไฟอยู่รถไฟ ไฟอยู่รถไฟชนะ
เบสฟันเลยมาเลย ต่อยทีต่อยที ฮะ
เย้นี่คือการขี่รถไฟเดิมนะครับ
มาเลย
นี่
Okay, let's go.
ไปขี่รถไฟแล้วจุดนั้นพบเราเขาจะพาไปเที่ยวกรุงเทพ
โยกผูอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยศัตรูมา
มันยาไม่มีเลย
เลย
หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว นี่คือการหนี โนรถชน
เฮ้ย
มาเดมาเดมาเด
ตายหมด
เฮ้ย
ได้คิวด้วย
ฟันทำไมวะ
ได้คิวด้วย ได้คิวด้วย
แต่คิวไม่เพิ่ม
ได้คิวด้วย
แต่ว่าคิวไม่เพิ่มครับ
ไม่เป็นไรคิวไม่เพิ่มไม่เป็นไร แต่มันขาดใจกว่า ได้ค่ายเบสค่ะ
มันอยู่ตรงที่บล็อกอ่ะอยู่ตรงถัง
ไปที่รถไฟละ
นี่ทำไมแคนไม่อยู่
ไม่บอกแล้วไม่บอกลูก
ไม่บอกหรอกมัน
ทำไมแคนไม่อยู่ตรงถังอ่ะ
จุดนัดพบเราเดี๋ยวรถไฟจะพาไปเที่ยวกรุงเทพมีรถถังด้วย
เอ้าเฮีย
เฮ้ย
กระโดดเข้าไปในรางรถไฟเลย
เอ็งเข้าไปในรางรถไฟทำไมวะเจ้าแคน เจ้าแคน
Okay, let's go.
แคน
ไปที่จุดนัดพบเหมือนเดิมเราจะพาไปเที่ยวกรุงศรีอยุธยา
บักแคน
พาไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปแอล
เฮ้ยศัตรูตัวฉกาจ
อ้าว คุณซีนอะ ไม่อยากให้คุณตัวเองแพ้เว้ยเบสมันโง่ เป็นไฟเบสอะ
โอ้นึกว่ามันจะไม่ระเบิดซะอีก เออ
นึกว่ามันจะไม่ ระเบิดอีก
Okay, let's go.
ไปดูไปหาที่แอบกันมา
โคตรฮา โคตรฮานะ
เบนไม่งวนตีนอ่ะนะเบนมันโง่
ไม่ใช่เพราะว่าค่ะนี่คือการแก้แค้นบักฟอส
Helmet protection.
อุ้ย
นี่การแก้แค้นแบบเบน เฮ้ยอย่าแก้แค้นกัน อย่าแก้แค้นกัน จริงเบย
เขากว่าได้สองตัวรวด
แต่คือว่า เฮ้ยน็อตอยู่นี่นี่เองรีบหลบกันแล้ว ต้องรีบลบต้องรีบลบ งงนะสิทำไม่เป็นอ่ะนี่คือการหลบขั้นเทพอ่ะ วาย ขึ้นก็ขึ้นไม่ทัน
ทำไมน้องหมวกหลุดวะ
ก็พี่ต่อยเฮ้ยพี่ฟันนั้น เฮ้ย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 
ตาย
ใครยอมรุดทุนตายดีกว่า
เย้ เย้
แม่ อันเดียว
All right, let's move out.
No no
ฉันต้องงงงงงง
ไม่มีอะไร ไม่ครับ
เฮ้ยรีบไปรีบไปที่เดิม
ไม่ฮักน้องก็ครับ แล้วก็ยังจะเมือง
อ้าวเฮีย
สบายไม่มีเลย ของเลยยัง นี่ใครวะ
พี่จะต่อยนะเว้ย
เฮ้ยนี่
เฮ้ยโทษทีเขานึกว่ามันเดินตามหลังมาแล้วอ่ะ เขานึกว่ามันเดินตามหลังมาแล้วขอโทษที
Okay.
ไลฟ์ไว้อยู่เฮ้ย
ตอนแรกเราวินได้5ทีมแดงวินได้แค่2ตอนนี้ทีมแดงวินได้5ทีมเราวินได้แค่7เฮ้ยอย่าฟัน
วัดเนี่ย ไม่รู้ มา เฮ้ย
ถังกระเด็นเว้ย
ตายเลยเนาะฉันนึกว่า
All right, let's move out.
ไม่โดนได้อีกท้ายก็โดน กระดกตุ๊ดกระดกตุ๊ดไอ้นั้นมันเป็นไม้ว่าเอ้ยยังมันลกซ้อน เฮ้ยเฟิร์สแม่งไม่รู้เรื่องอ่ะ อะไร เมื่อหลังเฟิร์สทำเอง ก็พี่จะฆ่าหัวเหมือนกันนั่นแหละ แล้วเขาทำไมอ่ะ
Blue team win.
แล้วเขาให้ระเบิดทำไม เออได้ทำทำไม